คุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะเราก็เอาอัลบั้มรูปส่วนหนึ่งแค่ส่วนเดียวนะของเราออกมา คือปกติเป็นป้าแบบเวลาเราเมื่อก่อนถ้าสมัยก่อนเราก็ต้องแบบถ่ายรูปฟิล์มแล้วก็ล้างอัดมาใส่อัลบั้มรูป
ใช่ ต้องมีอัลบั้มสำหรับเก็บรูปอะเยอะแยะหมดมากเลยอะ
คือสมัยนี้มันสะดวกจริงนะมันก็คือแบบเอาเป็นไฟล์เป็นอะไรแต่สมัยก่อนเนี่ยช่วยดูอันเนี้ยกี่ประมาณกี่สิบปีคือสภาพเป็นแบบเนี้ยเนี่ยดูดิเหลืองแล้วแบบเป็นอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ยังคงต้องเก็บเอาไว้เพราะว่าอัลบั้มรูปเนี่ยมันจะเป็นอันอุ้ยเนี่ยเห็นไหมมันจะพังแล้วเนี่ย
นะ มันขะพังแล้ว
แล้วมันก็เป็นแบบแม่เขาจะแม่เขาจะใส่เป็นแบบเราวางวางวางแล้วก็แปะ
แปะใช
แปะปิดไป่เลยอ่ะมันจะเอาออกมาไม่ได้อ่ะทำไงอ่ะแม่
มันใหม่ๆมันได้ไงพอการเวลาผ่านไปมัน
เออมันก็เลยแบบแล้วแล้วมันก็เหลือง
นี่ก็ได้นะนี่ก็ได้นะ
แต่แล้วไงมันก็หนึบแหนบหนึบเหลืองอย่างเงี้ย
เนี่ย
นี่อุ้ยแม่ดูดิแล้วมันก็เนี่ยเห็นป่ะอันเนี้ยรูปตอน
นี่แม่เขียนไว้เจ็ดเดือน
นี่แม่พิมพ์ด้วยไม่ใช่
ใช่
อ๋อแม่ทำแบบนี้เมื่อก่อนมันจะมีแบบไอ้ที่ขูดตัวหนังสืออะ
ใช่ใช่
ที่มันจะมีสระเอกอไก่อะไรอย่างเงี้ยอ้าวเด็กทำหน้างง ตายเด็กสมัยนี้ไม่ทัน
นี่ทำให้นี่เจ็ด
ทำไมอยู่ดีเรามาตั้งเปิดรูปดูกันล่ะ
ก็อยากดูเออเจออัลบั้มรูปไงว่าเออไม่ได้ดูตั้งนานแล้วไงเออ
เดี๋ยวถ้างั้นมาดูเปิดอัลบั้มให้ดูละกันนะคะว่าแบบเป็นอย่างไรกันของเรา
แต่จริงๆนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมในการฝึกสมองด้วยนะรูปเนี้ย
นึกถึงเหตุการณ์นั้นๆ
ใช่
ถ้าอย่างนี้ดิฉันคงจำไม่ได้นะคะตอนสิบเดือนอะไรอย่างเงี้ย <laughs> มันก็คงจะอยู่ไม่ไม่อยู่ในความทรงจำแล้วนะคะ
<laughs> อันนี้แม่ถ่ายทั้งนั้นเลยเนี่ยนี่สิบเอ็ดเดือนเดี๋ยวนี้จะขวบหนึ่งแล้วเนี่ยอีกอีกเดือนเดียวก็ขวบ
ไม่อยากจะบอกว่าตู้พวกเนี้ยยังอยู่เลยนะ
พัดลมอันนี้ใช้ยี่สิบกว่าปีอะ
เอออะไรประมาณนั้นนี่อันนี้นะคะอันนี้เลยแล้วกันแม่จุดึง
ไปโอ้โห
นี่อันนี้ก็เป็นรูปแม่สมัยก่อนใช่ไหม
เออใช่และอันนี้ก็เป็นรูปหนัง
ไม่มีไม่ปรากฏที่มาอันนี้เป็นรูปหนังจากเรื่อง
ทับนางรอ
ทับนางรออันนี้คือแม่ตัดมาจากนิตยสารใช่ป่ะ
ใช
แล้วทำไมมันสภาพมันเป็นอย่างนี้
่ ก็มีเอามาแปะแปะเอาไว้ไง
แล้วก็แบบดูดิขอบริมก็แบบยับเยินนะ
สมัยก่อนก็จะตัดแล้วก็มาใส่ในแฟ้มในอะไรไว้อย่างเงี้ย <laughs>
อันนี้อะไรก็ไม่รู้อะแต่คงตัดมาจากนิตยสารเพราะมีเจ็ดบาทด้วยอะ
อันนี้หน้าปกหนังสือปกหนังสือหนังสือ
สภาพเป็นแบบเนี้ยตัดมาแปะกับกระดาษแล้วก็แบบ
<laughs> ไอ้กุลสตรีหนังสือกุลสตรีเนี่ย
นี่มาดูกันดีกว่าว่าเอาเอาตอนมันโตขึ้นมาหน่อยเพราะว่ามันจะมีความจำได้อันนี้เด็กน้อยจำไม่ได้นะนี่อันนี้นะคะเป็นงานวันเกิดมันเองแม่ก็พาไปกิน เอ แอนด์ดับเบิลยูอะไรประมาณ
กินร้านอร่อยอร่อย
ไม่ได้อร่อยหรอกไม่ไม่ฟาสต์ฟู้ดก็พวกแบบอะไรอะพวกแบบแม็ก
ร้านบัวอะไรอย่างเงี้ยร้านบัว
ครั้งเดียวในชีวิตนอกนั้นก็ไปฟาสต์ฟู้ดไปแมคโดนัลล์ไป เอ แอนด์ ดับเบิลยู ไปอะไรที่เด็กมันชอบกินอะเด็กๆแบบที่เด็กๆชอบกินอย่างเงี้ยเนาะก็เป็นคุณแม่เป็นคุณแม่เป็นคุณแม่แล้วเราก็จะเห็นแบบนักแสดงหลายคนเลยสมัยก่อนอาแอดโฉมฉายอาป๋องพิมพ์แขนนี่น้องแมนช่วยดูตอนเด็กๆนางก็นางก็นี่อาติ๋วอาติ๋วอาติ๋วอรสา ป้าดาวดวงดาวนี่เขาก็ยังเปรี้ยวเปรี้ยวปี๊ดของเขานี่ป้าดาวเนี่ยดูน้องแมนดูน้องแมนฟันหลอ เราก็โตมาด้วยกันแบบนี้แหละแล้วก็เพื่อนแม่ก็จะแบบว่าเกาะกลุ่มกันมาอยู่นี่อันนี้ค่ะเล่นละครกับแม่ตอนเด็กๆแม่เล่นเป็นเตอร์อ่ะแบบเป็นครูที่โรงเรียนคริสอ่ะส่วนนั้นเล่นเป็นเด็กนักเรียนแต่ในเรื่องไม่ได้เป็นแม่ลูกกันนะเป็นลูกศิษย์กับอาจารย์อันนี้ก็เป็นกินข้าวกันวันเกิดที่ที่แมคโดนัลล์เหมือนกันบอกแล้วอยู่วนเวียนอยู่กับอะไรอย่างเงี้ยนี่พี่จ๋า
ซิสเตอร์เออ ใช่ค่ะ
อันนี้คือเด็กสมัยเราไม่รู้จักแน่เลยอ่ะชื่อโบปรารถนาเขาเคยแบบ
ผมรู้จัก
อ่ะเห็นไหม
เออโบปัตนา
รุ่นรุ่นเราต้องรู้จักอันนี้เหมือนเองอันนี้ก็พี่ตั้มวิชยาอันนี้ก็เป็นนักแสดงแล้วก็จะมีนี่อันนี้คุณเหมือนเคยเล่นหนังเรื่องกาวบอกที่บางเพลงค่ะ อันนี้น้องกวางรู้จักปะกวางกังสดากวางเคดีลอมอะที่เป็นนักร้องอาร์
รู้จักรู้จักฮะ
เอสนี่นี่นี่เราก็จะแบบอยู่ในกองก็จะโตโตกันมาส่วนอันนี้อันนี้อาติ๋วนะคะอันนี้คริสติน่าพี่ตินา
พี่นาใช่อาป๋อง
นี่อันนี้ อาป๋องอันนี้เหมือนเองแล้วแม่ไปไหนก็ไม่รู้ บางทีนะอัลบั้มนะเป็นแบบวันเกิดนะแต่ไม่มีตัวเองเลยมีแต่แม่
<laughs>
และเพื่อนแม่ นี่อันนี้ไปงานไปเต้นงานแบบอะไรก็ไม่รู้แล้วแม่ก็ไปนี่พี่จ๋าอันนี้เหมือนพี่จ๋านี่โบนี่อ่ะนี่พ่อก็ไป ไปเจอกันที่งานก็เลยถ่ายรูปไม่มีอะไรไม่ได้ไปไม่ได้ไปเชียร์ ไปเจอกันที่งานก็ถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยนะคะเมื่อก่อนทำการแสดงบ่อยเป็นเด็กกิจกรรมก็
อัลบั้มรูปนี่กี่ปีกี่อะไรถึงจะมาหยิบมาเปิดดูทีฮะ
โหนานนะ
โอ้โห หลายสิบปี
ไม่ค่อยมีเวลามาเปิดนั่งดูหรอก
เนี่ยดูดิถ้าเป็นสมัยเนี้ยรูปแบบนี้มันคงไม่ได้โผล่มาก็ถ่ายมานะก็ถ่ายมาแล้วก็ล้างอัดล้างมาด้วยแล้วก็มาใส่อัลบั้มด้วยนะ แขนนี่บังหน้ามิดเลยตอนนั้นเป็นลีดที่รัฐศาสตร์จุฬาก็ไม่เห็นเราเลยก็ถ่ายมาใส่อัลบั้ม
เป็นลีด
<laughs> นี่มาดูอันอื่นบ้างดีกว่าอันนี้ตอนเด็กๆตอนเด็กๆก็ชอบใส่เสื้อยืดกางเกงขาสั้นอยู่อย่างเงี้ยแหละวันๆแล้วก็ตัดผมม้าอยู่โรงเรียนอนุบาลทับทองอยู่
ทรงผมและการแต่งตัววัยเด็กนี่แม่ดีไซน์ล้วนๆใช่ไหมฮะแม่ดีไซน์
แม่ดีไซน์ล้วนๆแต่แต่ชุดเนี่ยตัวเองเนี่ยทะเลาะกับแม่ประจำตอนเด็กคือแม่จะให้ใส่กระโปรงไอเราก็จะใส่แต่กางเกงแต่แม่ก็จะชอบให้ใส่กระโปรงแล้วดูเป็นเด็กนั่งแบบเนี้ยมันก็ไม่ชอบมันไม่ควรใส่กระโปรงปะแต่แม่จะแบบอยากให้ใส่กระโปรงไอเราก็จะใส่กางเกงนี่ก็เถียงกันอะ
แต่งตัวให้ตุ๊กตาไง
รูปอย่างเงี้ยก็งงว่าคนถ่ายไม่บอกเลยว่าเออขยับไปให้พ้นให้ให้เห็นคนข้างหลังหน่อยสงสารไหมก็บังคุณย่ามิดเลยนะคะ อันนี้กับอาอีทนั่งอยู่ในรถสมัยก่อนนี่อาอีทอันนี้ก่อนเอง
อันนี้ไปเล่นน้ำพัทยาใช่ไหม
ดูไว้นะคะเพราะว่าแม่ไม่ลงน้ำปกติอันนี้งงมากว่าลงได้ไงเพิ่งมารู้ตอนเนี่ยตอนโตว่าแม่ว่ายน้ำไม่เป็น งงมากมีหน้าชวนเล่นน้ำไม่เคยเล่นเลยอันนี้เป็นตอนที่แบบอยู่โรงเรียนทับอยู่โรงเรียนอนุบาลชื่อโรงเรียนทับทองเป็นงานวันกีฬาเนอะแล้วก็จำได้ว่าลงแข่งวิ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 ่งอยู่กำลังจะชนะเพื่อนล้มหันไปมองได้ที่สองเลยจ้ามองจะไปช่วยเพื่อนเลยเข้าห้องเส้นชัยช้าครูบอกว่าเอาโดนัทไปปลอบใจ
อืม <laughs>
ลูกว่าลูกอะจำได้มากกว่าแม่นะแม่บอกว่าอันเนี้ยวันเกิดน้องขวัญน้องขวัญนี่อาต่อยไตรภพนี่นะสีดาวันเกิดน้องขวัญไหนอะ ไหนน้องขวัญ
ดูไปดูมาวันเกิดแม่เอง
เออไม่มีเลยไม่มีน้องขวัญสักกับรูปเลยอะเพื่อนแม่ละ
นี่นี่ หนุ่มกฤษพุ่มกับ
ผู้กำกับอะไรอะสุดแค้นแสนรักนู่นนี่นี่นั่นอันนี้อาติ๋
อาไก่วรายุทธเออ
วอาติ๋วติ๋วที่ร้องเพลงผิดตลอดเวลา นี่คุณแม่อาติ๋วอันนี้ชื่อป้ามาเลีย
ป้ามาเรีย
เนี่ยจะมีรูปที่เยอะแยะเลยซึ่งแม่แบบจำไม่ได้ว่าเหตุการณ์นี้มันคือเหตุการณ์อะไร
อ่า
นี่จะให้ดูสมัยเด็กๆค่ะสภาพมันจะเป็นอย่างนี้ นอนรอแม่ กับเพื่อนๆนี่อันนี้แม่มานอนด้วยแต่เดี๋ยวแม่เขาก็จะลุกไปนู่นนี่นี่ด้านของเขาเราก็นอนรออันนี้แม่กับพี่แซม
แซมยุรนันท์
สงสัยจะถ่ายสงสัยนี่คือกองถ่ายอ่ะเออแล้วเขาก็เอา
ไอ้ถ่ายละครถ่ายละครใช่ก็เอาเค้กมาให้แม่
เค้กมาให้แม่
ถูกถูก
อันนี้งานอะไรไม่รู้อะเดานะเนี่ยมีเจด้วยแล้วก็มีพวกเพื่อนเพื่อนแม่อาติ๋วแม่อาแอดอะไรอย่างเงี้ยเต็มไปหมดเลยเนี่ยบนเวทีเวทีอะไรสักอย่างอันนี้เป็นทานข้าวที่บ้านเก่าเรา
ใช่ ที่บ้าน ขึ้นบ้านบ้านเก่าที่ปักเกร็ด
ลุงต้อยเศรษฐาป้าแมวแม่พี่หมิวป้าแมวจารุวรรณอาอีทอาติ๋วอาไก่วรายุทธอันนี้ลุงกำธรใจดีมากเสียไปละลุงกำธรนะคะ
จารุวรรณ ตอนสุวรรณปิยศิริ
มีป้าดาวป้าดาวดวงดาวนะคะอาป๋องก็เนี่ยก็แบบคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีนะคะ จริงๆมันก็เป็นกิจกรรมที่ดีนะเอามาแบบเปิดดูรำลึกความหลังกันแม่จำได้มั้งไหมเนี่ย
จะไม่ค่อยได้อะบางทีเอ้ยนี่ถ่ายตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย
ก็สนุกไปอีกแบบเนอะเป็นการแบบรำลึกความหลังสำหรับครอบครัวนะคะก็เอามาฝากกันแล้วก็วันนี้เอารูปที่แบบหาดูที่ไหนไม่ได้ของเรามาฝากกันด้วยเชื่อแน่นอนว่าเป็นกิจกรรมที่ทุกบ้านต้องมีร่วมกันถ้าไม่มีก็ลองทำดูสนุกไปอีกแบบ
อืม อื มฮึ ใช่ค่ะ
นะคะอ่ะเดี๋ยวถ้าเกิดวันไหนนึกคึมอกคึมใจเอารูปที่หายากมาฝากกันอีกแต่วันนี้ลากันไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กระดิ่ง
Subscribe กระดิ่งกิ้งกิ้ง Mom and Me Story ค่ะ
ใช่แล้วไปแล้วบ๊ายบายค่ะ